เชื่อมากกว่าที่เห็น ทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะเข้ารอบเอเชียน คัพ 2027 ที่ซาอุดีอาระเบียได้อะไรบ้าง มาดูวิเคราะห์ลึกเกี่ยวกับการเข้ารอบของทีมชาติไทย และความสำคัญที่มาพร้อมกับการเข้ารอบนี้ ทีมชาติไทยกำลังเดินเส้นทางที่สำคัญเพื่อลุ้นตั๋วเข้ารอบสุดท้ายของเอเชียน คัพ 2027 โดยมีเกมนัดชี้ชะตากับเติร์กเมนิสถานที่จะเป็นความเดิมพันใหญ่การผ่านเข้ารอบไม่ได้เพียงแค่เกียรติยศแต่ยังมีเงิน สนับสนุน และโอกาสพัฒนาทีมในระยะยาวที่สำคัญ ในการแข่งขันเอเชียน คัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 ทีมชาติไทย ได้เก็บมา 12 คะแนน และยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบสุดท้าย ที่จะจัดการแข่งขันในประเทศซาอุดีอาระเบียเจ้าภาพของการแข่งขันนี้ทีมชาติเติร์กเมนิสถาน จะเป็นคู่ต่อกรที่จะแย่งตั๋วนัดสุดท้ายกับทีมชาติไทย และทั้งคู่จะพบกันในวันที่ 31 มีนาคม 2569 การผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียน คัพ 2027 ที่ซาอุดีอาระเบีย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 7 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2570 จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมายสำหรับทีมชาติไทย ทั้งในทางตรง และทางอ้อมถ้าทีมชาติไทย สามารถคว้าตั๋วได้สำเร็จ สิ่งที่ทีมชาติไทยจะได้รับจากการผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียน คัพ 2027 เงินสนับสนุน เงินเข้าร่วมการแข่งขันทีมละ 200,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 6.5 ล้านบาท ซึ่งจะมอบให้ทุกทีมที่เข้ารอบสุดท้าย เงินรางวัลเพิ่มเติม ยังมีเงินรางวัลสำหรับทีมที่ทำผลงานได้ดีทีมแชมป์จะได้รับ 5 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 162.25 ล้านบาท รองแชมป์ 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 97.35 ล้านบาท และทีมที่แพ้ในรอบรองชนะเลิศ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 32.45 ล้านบาท การผ่านเข้ารอบสุดท้ายนี้ยังมีความสำคัญในการพัฒนาทีมในระยะยาว สถานะในทวีปเอเชีย การผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่มีเพียง 24 ทีม จาก 47 ชาติสมาชิกของ AFC ยืนยัน สถานะความสามารถของทีมชาติไทยในระดับทวีป วัดระดับคุณภาพทีม เป็นโอกาสดีในการวัดระดับคุณภาพทีมชาติไทย ในเกมระดับสูงของทวีปเอเชีย และพัฒนาการเล่นให้เหมาะสมกับเกมระดับสูง ต่อยอดสู่ฟุตบอลโลก 2030 การเข้ารอบสุดท้ายเอเชียน คัพ 2027 มีความสำคัญต่อการลงทะเบียนเข้าร่วมฟุตบอลโลก 2030 โดยเวทีนี้จะช่วยสร้างคุณภาพ และประสบการณ์ให้นักเตะได้พัฒนาตัวเอง งานท้าทายที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ทีมชาติไทยเคยผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียน คัพ 8 สมัย โดยผลงานดีที่สุดคือการจบอันดับ 3 ในปี 1972 และ 2 ครั้งหลังสุดในปี 2019 และ 2023 ทีมชาติไทย สามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ทั้ง 2 ครั้งนี่คือภารกิจที่ทีมชาติไทย ต้องพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียน คัพ 2027 การเข้ารอบสุดท้ายเอเชียน คัพ 2027 มีความสำคัญมากสำหรับทีมชาติไทย แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมชาติไทย อาจไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้การเข้ารอบสุดท้ายนี้เป็นการพิสูจน์ตัวเองสำหรับทีมชาติไทยว่าพวกเขาสามารถเล่นในระดับสูงได้หรือไม่และมีความสำคัญต่อการพัฒนาทีมในระยะยาวถ้าทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้ารอบได้สำเร็จพวกเขาจะได้รับเงินสนับสนุนและเงินรางวัลที่มีคุณค่ามากมายและยังสามารถพัฒนาตัวเองในเกมระดับสูงได้คุณคิดว่าทีมชาติไทยจะสามารถผ่านเข้ารอบได้หรือไม่มาพูดคุยกันในกลางคน